เออเอาชีวิตก็เศร้าอยู่แล้ว ดูหนังพระเอกตายอีก โอ้ คนก็ไม่มี พี่ดูก่อนได้นะคะหนูขายไม่แพงเลยค่ะพี่
โอ้ย
ขายถูกๆเลยค่ะ ค่ะ
สองเรื่องเนี้ยพี่ให้10,000
น้องครับอย่าเพิ่งขายครับน้องไม่รู้ราคาใช่ไหมครับ รายการรุ่นนี้เป็นรุ่น limited ซึ่งหายาก พี่ให้20,000ครับ
สอง ค่ะ
เฮ้ย 30,000
เฮ้ยคุณจะเอางี้เหรอ พี่ให้50,000
บัฟกันขนาดนี้เลยเหรอ พี่ให้70,000
งั้น80,000แล้วกัน
เดี๋ยว100,000น้องใส่ถุงเลยอะ เดี๋ยวเร็วสิน้องโอ้โหช้า100,000
ขอบคุณค่ะพี่
นับก่อนนะ
พี่ช่วยหนูซื้อสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะพี่ ดูก่อนได้นะคะ นั่งมาทั้งวันแล้ว ยังขายไม่ได้สัก ฮัลโหลลูก โอเคแม่กำลังเอาของมาขายลูกกำลังหาค่าเทอมให้อยู่ จ้าจ้า แม่กำลังพยายามนะค่ะอยู่อีก20,000 กว่าบาทอะลูก ยังไงลูกก็ต้องได้เรียนหนังสือนะลูก จ้าจ้าจ้า
อ๋อ หาค่าเทอมให้ลูก เอาไงดีอะ
เอางี้ไหมพี่ เดี๋ยวเราอะช่วยกันซื้อของน้องเขา เพื่อจะเอาเงินไปช่วยค่าเทอมน้อง
เออดีดีดีงั้นทำตามนี้
โอเค
ได้เงินค่าเทอมลูกแล้วลูกได้เรียนหนังสือแล้ว